ทำกุ้งเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ มาเตรียมเครื่องนะครับ เตรียมจะ ต้มยำกุ้ง วันนี้ไม่ได้ลงมือทำเอง ให้สีภรรยา
โอ้ย
เป็นคนทำ
พูดลงดีๆ
หั่นตะไคร้
เอาพูดลงดีๆ
ก็มีตะไคร้มีข่า ใบมะกรูด ผักชีต้นหอม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ
เห็ดของเมีย
เห็ด นี่เขาเรียกเห็ดอะไร
เห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้าดอกตุมๆโอ้โห นี่ครับ หั่นข่าครับ ข่าตะไคร้นี่จะขาดไม่ได้นะครับประเภทต้มยำ มันจะเพิ่มรสชาติเพิ่มความหอม เวลาซดน้ำ กระลมกระหล่อมกินตะไคร้กินข่า นะครับ วิดีโอนี้เดี๋ยว เราจะถ่ายไว้แค่พอประมาณ เดี๋ยวก็ จะ ลัดลวกไปตอน เรา
วิธีทำ เรียก
ต้ม เลยนะครับ ก็
ขั้นตอนทำ
เอาไว้ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะลัดไป
หลายช็อตแล้ว
ขั้นตอนการ ต้ม ลงหม้อเลยนะครับ และก็ตามด้วยเห็ดนางฟ้า ไม่ต้องชิ้นเล็กไม่ต้องชิ้นเล็กเอาคำโตๆ จะได้กินแบบอร่อยอร่อย
อุ้ยเห็ดเฟืองอะเนี่ยเขาเรียก
นะไม่ใช่เห็ดนางฟ้าใช่ไหมเห็ดเฟืองใช่ไหม
เห็ดนางฟ้าต้องเป็นดอก นี่เขาเรียกเห็ดเฟืองเออ
เห็ดเฟือง มาเดี๋ยวนี้เขาก็เตรียมกุ้ง เครื่องปรุง ผักชีต้นหอมใบมะกรูด
ครบแล้วครับ
เห็ดเฟือง จักไคร้หอมแดงมะเขือส้มเรียบร้อยเลยนะครับ ต่อไปนี้เขาก็จะ ทำการ ต้มนะครับ
ตะไคร้
ทีนี้ก็น้ำเดือดแล้ว
ใส่ตะไคร้ลงไป
เราได้
ข่า
ใส่ผงชูรสใส่รสดี ใส่
เครื่องปรุงก็พอ
เครื่องปรุงอย่าง ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ใส่จักไคร้ใส่ หอมแดงใส่ข่า ใส่เห็ด ลงไปเลย
รอไปเถอะ
ปิดฝาไว้ก่อน
ต้องรอเห็ดสุกก่อน
น้ำเดือดโบ๊ะบะโบ๊ะบะแล้วครับนี่
ใส่มะนาวก่อนเด้อ
ใส่มะนาวก่อน ใส่มะนาว หอมหอม วันนี้ กินเที่ยวระเบิดแหลก ก็ได้นำเมนูต้มยำกุ้ง น้ำข้น มาฝาก <coughs> พ่อแม่พี่น้อง
ชิมสักกำเด้อ
เป็นไงลำวะ
โอ้อร่อย สุดยอด ใส่น้ำตาลหน่อย
น้ำตาล เต็มน้อย
น้ำปลาแหมหน่อย
วันนี้ก็ได้ทำเมนูต้มยำกุ้งน้ำข้นมาฝากพ่อแม่พี่น้องเปื่อนๆได้พอได้ชมกันนะครับ กับข้าวแมลงนี้ จิมจิมจิมลำก่อน
โอ้ล้ำ
ลำอะไรกัน
ล้ำ
ลำก็ลุกเลย ลุกลำเลย ลำไม่ใช่เหรอ ต่อไปนี้ก็จะใส่กุ้งนะครับ โอ้กุ้งตัวใหญ่ๆ ซื้อมาแต่เช้านะครับ240 บาทมีอยู่ประมาณ กิโลกว่าๆ กุ้งสดๆตัวเป็นๆนอกน้ำแข็งไว้ ใส่ไปแล้วครับกุ้งตัวใหญ่ๆงามๆ โอ้ สีสันน่ากินขนาด แล้วก็จะใส่นมสด คาร์เนชั่น
รอให้มันกุ้งมันสุกก่อน
เดี๋ยวรอให้กุ้งมัน
สุกแหมหน่อย
สะดุ้ง
แหมน้อย
น้อยๆเราก็จะได้ใส่นมจะได้ใส่น้ำพริกเผานะครับ
ถ้าใส่นมไปเวยน่ะนมมันแตกมัน
ทีนี้เราก็จะมาใส่นมสดนะครับราดนมสดลงไป นมสดนี่เราจะใส่ตอนที่ กุ้งใกล้จะสุกแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ก่อนมัน จะแตกมันเดี๋ยวมันจะกินแล้วบ่ค่อยลำ ถ้าเราใส่ตอนเตียน ใกล้สุกแล้วใส่แล้วก็ พอเดือดได้สักกำเราก็ ถอดปลั๊กเลยนะครับวันนี้ก็บ่ได้
ไม่มีพริกแห้ง
เนี่ยในหม้อนะครับเพราะว่า มัน
แก๊สหมด
แก๊สมันหมดก็เลยมาเนี่ยในกระทะไฟฟ้านะครับ ครับผมจิ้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 ม โอ้โหสุดยอด
อร่อย
ลำขนาดนะครับพี่น้อง สองเตื้อนะครับจิ้ม จิ้มกำจิ้มกำ
พอละ
พอแล้วกะ เอา ปิดฝาไว้หน่อย ใส่นมก่อน
ใส่พอละ
สุกแล้วทีนี้เราก็มาใส่ ผักจีต้นหอมใบมะกรูดโรยหน้านะครับ ลำเหมาะขนาดต้มยำกุ้ง น้ำข้น วันนี้ เป็นอันเรียบร้อย
เต็มหม้อเลย กุ้งตัวโตๆ
หม้อนี่ก็ กุ้งก็ประมาณ 30-40 ตัวได้นะครับ แต่วันนี้เมนูนี้2 คนหมดกระทะแน่นอนครับผม
กุ้งตัวใหญ่ๆพอ
ลำ
สุกแล้ว
ก็ สุกแล้ว
ทีนี้ก็
กับเดียวเขาก็จะมาตักใส่ถ้วยแล้วก็นั่งกินกันนะครับและเดียวก็จะทายให้พอเหมือนกันนะครับตอนเขา
รับประทานได้
นั่งกินเนาะ เมนูวันนี้ต้องลำแน่นอนครับผม ครับ
ตักใส่ถ้วย
ทีนี้เราก็จะเตรียม ตักใส่
ถ้วย
ชามโตๆ แล้วทีนี้เราก็จะไปกินข้าวนะครับ นี่ครับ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  เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะกินข้าวกันแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ กินเที่ยวระเบิดแหลกไม่ได้ไปกินไปแอวที่ไหนนะครับ กินแล้วก็แอวอยู่ในห้องนะครับวันนี้ <laughs> ตั้งน้ำ ตั้งน้ำ ใส่น้ำ ใส่น้ำ เออ ใส่น้ำ ใส่น้ำ มา โอ้โห กุ้งตั๋วใหญ่ๆ นะ วางเลยนะครับ กิ๋นสองคนแฟนนะครับ นั่งคนละจ๊อกคนละแจ่ง นั่งกิ๋นสองคน อันนะครับ
อันนี้ แล้วก็น้ำพริกกุ้ง
น้ำพริกกุ้งเสียบ ซื้อจาก ใส่ถ้วยอะ ไม่ใส่ ซื้อจากตลาดน้ำอัมพวานะครับวันนั้น
กุ้ง
อันนี้ก็จะเป็นปู อันนี้เขาเรียกอะไร
ปูทรงเครื่อง
ปูทรงเครื่องนะครับ
แตงหมู
กล่องละ
50 บาท
50 บาทนะครับ โอ้ กล่องใหญ่นะครับ
ทำไมไม่แบบรวม
ตลาดน้ำอัมพวานะครับ
รวมเยอะๆ หน่อย
ซื้อมาได้ 2-3 วันแล้วนะครับ ครับ เมนูวันนี้นะครับ วันนี้กินเที่ยวระเบิดแหลกก็ขอสวัสดีครับ ขอกิ๋นข้าวก่อนนะครับ